Huh. Hey.
กำลังฝึกซ้อมกันอยู่เหรอ พยายามได้ดี ชิลลี่ นั่นมันอะไรนะ หุ่นยนต์ดับเพลิงนิสัยเสียกำลังสร้างความวุ่นวาย โอ้ไม่ ตอนนี้มีสลามไปทุกที่เลย โอ้ไม่ หุ่นยนต์ดับเพลิงกำลังสร้างความเสียหายในเมือง นั่นมันด็อกเตอร์ซิก เขากำลังควบคุมหุ่นยนต์รถดับเพลิง นายต้องหยุดพวกเขา ได้เวลาแปลงร่าง รถตำรวจปฏิบัติการ จัดการพวกเขาเลย เกือบจะได้ตัวแล้ว เขาไปไหนน่ะ ระวัง โอ้ไม่ คราวนี้จะทำไง แฟรงค์ช่วยหน่อย ซุปเปอร์ทรัคติดอยู่ในสลาม ขอบคุณนะแฟรงค์เร็วเข้ามีรถต้องการความช่วยเหลือ มันมาจากตรงนั้น ไหนไม่ช้าทั้งเมืองจะเต็มไปด้วยสลาม ไม่ต้องห่วงนะแอมเบอร์ความช่วยเหลืออยู่นี่แล้ว เธอหลุดออกมาแล้ว เก่งมากแฟรงค์แต่ซุปเปอร์ทรัคไปไหนแล้ว ระวัง ไฟไหม้ จะต้องหยุดเขา มีรถมีปัญหา ไฟมากขึ้นกว่าเดิมแฟรงค์เร็ว ซุปเปอร์ทรัคนายต้องหาหุ่นยนต์นิสัยเสียและด็อกเตอร์ซิกนายต้องหยุดพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะเผาเมืองจนป่นปี้ โอ้ไม่เบบี้ทรัคกำลังตกอยู่ในอันตราย แบบนั้นละทำต่อไป มันใหญ่เกินไป ตอนนี้เราจะทำยังไงนายอยากจะใช้ เอส ที สามพันงั้นเหรอเข้าท่า ชุดสายฉีดน้ำ น่าจะได้ผลนะ เยี่ยมมาก ใกล้จะเสร็จแล้ว นายทำได้อยู่แล้ว น้ำนั้นมาจากไหนน่ะ ชิลลี่นั่นเอง
Hey!
นั่นด็อกเตอร์ซิก เอารีโมทมาให้ได้ มันจบแล้ว เก่งมาก
Mhm. Uh-huh.
เมืองกลับคืนสู่ปกติ แล้วรถทุกคันก็ปลอดภัย อย่างน้อยก็เกือบทุกคันแล้วนะ ดูเหมือนวันนี้ไซต์ก่อสร้างกำลังยุ่งกันอยู่ มาดูกันว่าบิลลี่และเอ็ดนากำลังทำอะไรกัน ปูนซีเมนต์เยอะมากเลย เอ็ดนาระวัง โอ้ไม่ บิลลี่ระวัง นายขยับได้ไหม โอ้โอดูเหมือนถังคอนเทนเนอร์อาจจะตกลงมาได้นะ ฉันคิดว่านายต้องการความช่วยเหลือแล้วล่ะ
Oh, hmm.
สวัสดีคาร์ล เราต้องการความช่วยเหลือ
Ma balaba.
นายกำลังดูหนังเลโก้อยู่เหรอ
What
ขอโทษนะ แต่มันเป็นเหตุฉุกเฉิน บิลลี่และเอ็ดนาติดอยู่ในปูนซีเมนต์ที่ยังไม่แห้ง เห็นไหมคาว พวกเขากำลังติดอยู่
Hmm. Ma balaba.
ฉันคิดว่าคาวมีไอเดียนะ ว้าว มีรถมามุงดูกันเยอะเลย เขาคือซุปเปอร์ทรัค เขาคือรถแจ็คแฮมเมอร์ เยี่ยมเลย รถแจ็คแฮมเมอร์กำลังทุบคอนกรีต
Huh.
ฉันคิดว่านายควรต้องรีบหน่อย ถังคอนเทนเนอร์คงอยู่ได้อีกไม่นาน
Yamo. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
โอ้ไม่ รถแจ็คแฮมเมอร์ร้อนจนเกินไป เราไม่มีเวลาแล้ว ฉันคิดว่านายต้องใช้ เอส ที สามพัน มาช่วยแล้วล่ะ วันนี้เอส
Yamo.
ที สามพัน จะกลายเป็นอะไรดี
Ha ha. Yamano.
มันคือเอส
Ma.
ที สามพัน ฉันอยากรู้ว่ามันจะเป็นอะไร ไม่ว่ามันจะใช้ทำอะไร มันก็ต้องรีบแล้วล่ะ
Huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
มันคือเลเซอร์นั่นเอง เยี่ยมเลย
Oh, ah, ah, yeah.
บิลลี่ออกมาได้แล้ว
Hey, here you go.
เราใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ
Mm-hmm. Mm.
เป็นไอเดียที่ดี โอ้เฉียดไปนิดเดียวเอง เย้ซุปเปอร์ทรัคและ เอส ที สามพัน ทำสำเร็จ
Ha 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 ha.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค
Hmm.
เอ็ดน่าอยากรู้ว่าเธอจะทำอะไรแทนคำขอบคุณได้บ้าง
Mm-hmm. Hey, hey. Ho.
ฉันคิด ว่าซุปเปอร์ทรัคมีไอเดียบางอย่างนะ
Ha ha ha. Ha nagaya nagaya.
ว้าว งานปาร์ตี้เลโก้ เยี่ยมไปเลย
Yamane.
Oh, oh, oh.
รถเลโก้ ว่าแต่ซุปเปอร์ทรัคหายไปไหน
Hmm. Hmm.
Mm-hmm.
นายสนุกกับงานปาร์ตี้เลโก้ไหมซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh. Huh? Malamaya. Ah, ever yeda. Malaba naga.
ทำได้ดีมากครับ
Ha ha.
ฉะฉันหมายถึงซุปเปอร์ทรัคน่ะ แล้วเจอกันคราวหน้านะ
Huh.
ลาก่อนนะ ดูเหมือนเราจะมีเหล่าฮีโร่มาช่วยทำภารกิจแล้วนะ
Hmm. Kappa. Na. Hmm. Wow.
รับได้ดีมากเลยซุปเปอร์ทรัค มีสัญญาณเรียกกลับไปที่ฐาน ขอบคุณนะวอเตอร์ แบฟกำลังช่วยเบนเก็บกองฟาง จากนั้นเด็กๆเล่นเกมกระโดดกบ ซึ่งทำให้พื้นเละเป็นโคลน ตอนนี้เธอเลยทำงานต่อไม่ได้ แต่เธอก็ไม่อยากทำให้เบนเสียใจ โอ้ไม่นะ รถของเธอยางแบน และเธอทำงานต่อไม่ได้
Ha. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Wahaha. Go. Ha shi ba ba. Oh.
ใช่แล้ว เราจำเป็นต้องซ่อมถนนก่อน เด็กๆ พอกันได้แล้ว ดูสิสกปรกไปหมดเลย
Ah, ha shi.
เธอมาขัดจังหวะรถที่กำลังทำงานไม่ได้นะ ดูสิ แบฟเสียใจมากแค่ไหน แต่ก็นะ เด็กก็คือเด็ก
Baby blue.
รถบดถนนไอน้ำ
Baba, Ali bébé.
นายจะเอามาทำอะไรซุปเปอร์ทรัค อ๋อเข้าใจละนายจะเอามาปรับพื้นเพื่อที่แบฟจะได้ขับรถได้อีกครั้ง เป็นไอเดียที่ดีนะเด็กๆพวกเธอควรเข้าไปช่วยนะ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคตอนนี้เราเข้าไปในโรงนาได้อีกครั้งแล้ว
Oh, Maya mama. Mm-hmm. Aya namaya. Huh?
ว้าวซุปเปอร์ทรัคแข็งแรงมากๆ
Hey, hey.
ทำได้ดีมากทุกคน
Ha ha. Ha ha ha. Namaya nama ha yamana.
แต่แบฟทำงานต่อไม่ได้นะถ้าไม่มีล้อ เป็นเรื่องที่ดีที่เธอจะขอโทษแบฟนะ
Mm-hmm. Aya namaya. Huh. Uh-huh. Ha ha.
เอสที สามพัน งั้นเหรอ
Uh-huh. Mm-hmm. Aya mama maya. Ha ha. Hey hey.
เลเซอร์เหรอ
Uh-huh.
เยี่ยมเลย
Hey hey.
ซ่อมเสร็จแล้ว ทำได้ดีมาก ใช่แล้วฉันไม่คิดเลยว่าไดโนเสาร์จะทำมาจากกองฟาง ฮ่าฮ่าวันนี้เยี่ยมมากเลยนะ ไงทุกคนพร้อมสำหรับปาร์ตี้ฮาโลวีนแล้วใช่ไหมลูกกวาดฮาโลวีนเยี่ยมไปเลย แขกในงานต้องไม่พลาดแน่ๆครอกโคไม นายจะเอาลูกกวาดทั้งหมดไปไม่ได้นะ ซุปเปอร์ทรัคครอกโคไมขโมยลูกกวาดฮาโลวีนไปแล้ว ได้เวลาแปลงร่างเพื่อจับขโมยแล้ว เระวัง ทำได้ดีมาก ทุกคนปลอดภัยไหม รอตรงนี้นะเบบี้สไปเดอร์แมน ซุปเปอร์ทรัคจะแก้ปัญหานี้เอง นี่ไม่ใช่ลูกกวาดของนายเลยนะ อย่าเพิ่งหัวเราะไป ฉันมั่นใจว่าเดี๋ยวซุปเปอร์ทรัคต้องเอากลับไปได้แน่ ระวังด้วยนะซุปเปอร์ทรัค อยู่เฉยๆอย่าขยับ ซุปเปอร์ทรัควิ่งตามเขาไปเร็ว นั่นมันอะไรนะ สไปเดอร์ทรัคมาแล้ว ระวัง กำจัดความอันตรายได้แล้ว อย่าขับไปเหยียบสลามนะ ไม่งั้นจะเหนียวติดหนึบ คราวนี้จะทำไงต่อ เจ๋ง นายไต่ไปตามกำแพงเหมือนสไปเดอร์แมนตัวจริงเลย ระวัง นายหนีไม่พ้นแล้วครอคไม ยอมซะเถอะ โอ้ไม่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครอคไมอย่าขยับ ตะกร้าลอยน้ำแต่กระแสน้ำกำลังพัดไปที่ท่อระบาย
Hmm.
เป็นไอเดียที่ดีซุปเปอร์ทรัคมันได้ผล โอ้ไม่ฝูงฉลามที่หิวโหยกำลังมากินลูกกวาด ได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน แล้ว
Uh-huh.
ปืนป้อนอาหารเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของฉลามเยี่ยมเลย ได้ผลเอาละทำแบบเดียวกันกับอีกสองตัวที่เหลือ ตัวนี้เป็นนักชิมตัวยง ไปเอาตะกร้ากลับมาก่อนที่พวกฉลามจะกินอาหารเสร็จกันเถอะ เร็วเข้าฉลามกำลังกลับมาที่ตะกร้าแล้ว ฮู้เกือบไปแล้ว เอาละเอาลูกกวาดกลับไปที่งานปาร์ตี้กันเถอะ ซุปเปอร์ทรัคช่วยปาร์ตี้ฮาโลวีนเอาไว้ได้เออมีใครรู้ไหมว่าเขาหายไปไหน ทีมสไปเดอร์ทรัคขอให้นายมีความสุขในวันฮาโลวีนนะ นี่มันอะไรเหรอด็อกเตอร์ซิก โอ้ไม่ นายโคลนนิ่งซุปเปอร์ทรัค หุ่นยนต์มีชีวิตแล้ว แต่ดูเหมือนปีศาจมากกว่า ชุดฮาโลวีนสวยมากเลยเด็กๆ ระวังด้วยนะเด็กๆ โอ้ไม่ ลูกกวาด นายไม่ได้ฝันไป น้ำมันคู่แฝดจอมป่วนของนาย โอ้ไม่ เด็กๆคิดว่าซุปเปอร์ทรัคขโมยลูกกวาดไป นายต้องเอาลูกกวาดกลับมา พวกเขาจะได้รู้ว่านายคือผู้บริสุทธิ์นะซุปเปอร์ทรัค ได้เวลาแปลงร่าง หุ่นยนต์วิ่งเร็วมาก ได้เวลาใช้มนต์วิเศษแล้ว คาถาจะหยุดเจ้าหุ่นยนต์ เฉียดไปนิดเดียว นายต้องแย่งตะกร้าก่อนที่เจ้าหุ่นจะหนีไป ตรงเป้า เด็กๆคงรอกันอยู่ ตอนนี้ทุกอย่างปกติแล้ว ได้เวลาไปงานประกวดชุดฮาโลวีนกันแล้วล่ะ งานประกวดชุดฮาโลวีน ซุปเปอร์ทรัคและเด็กๆอยากมาเข้าร่วมด้วย จะชนะการประกวดด้วยชุดนี้เหรอด็อกเตอร์ซิก คราวนี้นายวางแผนจะทำอะไร ระวัง โอ้ไม่สลานทำชุดของทุกคนเสียหายไปหมด ชุดของทุกคนนอกจากนายนะด็อกเตอร์ซิก โอ้ไม่ งานประกวดชุดฮาโลวีนพังไปหมด แต่ชุดของด็อกเตอร์ซิกยังดีอยู่ เขาจะเป็นคนเดียวที่จะชนะ มันไม่ยุติธรรมเลยนะ เพราะด็อกเตอร์ซิกขี้โกง นายช่วยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค มนต์วิเศษล้างรถ ด็อกเตอร์ซิกต้องเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับการแข่งขันอย่างยุติธรรม ปืนสลามเยี่ยมเลย นี่เป็นสิ่งเดียวกับที่นายทำกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ไม่สนุกเลยใช่ไหมล่ะ นายถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน ชุดพ่อมดคือผู้ชนะ ยังไม่หยุดเหรอ ด็อกเตอร์ซิก ระวัง ซุปเปอร์ทรัค
Aha.
หุ่นยนต์กลายเป็นมิตรแล้ว เหมือนด็อกเตอร์ซิกจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะ